ตอนนี้เกมตอนนี้ฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงมันเข้าสู่เดดโซนละ เดดโซนเรียบร้อยแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทุกคนว่ามันจะไปแบบไหนวะ แค่นั้นเอง จะขึ้นบกที่ไหนวะก็แค่นั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตร นะครับหลังจากที่ออกมาทำการเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเดินทางไปที่อุบลราชธานี คำพูดของทักษิณคำพูดของอุ๊งอิ๊งในระหว่างนี้มีนัยยะที่น่าสนใจนะครับ
เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะทวนคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะ ก็ไม่ทราบค่ะนี่สื่อมวลชนช่วยช่วยตอบด้วยกันแล้วกันนะคะแต่คิดว่าจริงๆในตอนนี้นะคะเรา ทางออกของประเทศนั่นก็คือการช่วยกันทำเศรษฐกิจให้ดีนะคะเพื่อให้ประชาชนมีกินมีใช้ถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็เน้นย้ำในการประชุมทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันไม่มีเวลาของความขัดแย้ง นะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับของประชาชนคุยกันข้าราชการรัฐมนตรีมันไม่ควรจะเกิดความขัดแย้งเพราะการขัดแย้งก็จะโฮประเทศไว้ไปต่อไม่ได้นะคะในวันนี้ที่ตัวดิฉันอยู่ตรงนี้ก็พยายามจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีรัฐมนตรีมีทีมงานเก่งๆอีกมากมายที่จะช่วยกันผลักดันประเทศให้ไปข้างหน้าก็ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะรักษาความสงบเอาไว้เพื่อที่จะให้ประเทศไปต่อประเทศชาติทุกคนอยากมาลงทุนเรายัง recover จากโควิด สิบเก้า ไม่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขัดแย้งบางเรื่องก็ต้องมองข้ามไป ในเรื่องนี้มีความคิดเห็นต่างกันอยู่แล้วนะคะในในทุกเรื่องต้องต้องก็ต้องรับฟังทุกฝ่ายค่ะแล้วก็ในรัฐธรรมนูญจริงๆก็มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็เราแต่เราต้องแสดงจุดยืนนิดนึงว่า จุดยืนเนี่ยในวันนี้นะคะพุทธศักราชนี้นะคะเราก็ต้องคุยกันว่าเราเนี่ยไม่มีรัฐบาลเนี่ย ไม่มี เจตนาหรือว่าอะไรที่จะไปแทรกแซงงานของกองทัพ นะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งก่อนแต่ว่าอะไร ที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับประเทศชาติก็ต้องร่วมมือกันคิดร่วมมือกันทำ นั่นคือสิ่งที่ ในวันนี้ในปีนี้ นะคะในรัฐบาลนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันค่ะค่ะ
รับรองว่า รัฐประหาร ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วมันมีวิธีการที่ในการเปลี่ยนรัฐบาลหลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐประหารรัฐประหารนั้นมันช้ำ ประเทศช้ำเก้าปีสิบปีที่ผ่านมามันช้ำมาก ช้ำช้ำหนักมากแล้ววันนี้การแก้ปัญหาหนึ่งยากขึ้นสองต้องใช้เงินมากขึ้น
ร่างที่ที่ถอนคือคุณประยุทธ์ถอนใช่ไหมฮะเป็นร่างส่วนตัวของคุณประยุทธ์ในฐานะที่เป็นสส ได้ได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าก็เป็นสิทธิสสต่างๆนี่คุณประยุทธ์ฟังจากความเห็นต่างๆมาแล้วจะปรับเปิดอะไรเห็นได้ยินว่าถอนไปเพื่อจะไปปรับก็ต้องดูว่าคุณประยุทธ์จะปรับยังไงก็เป็นสิทธิ์ เพราะคุณประยุทธ์เป็นผู้เสนอร่างนะครับมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมพรรคนะครับยังไม่เข้าที่ประชุมสสยังไม่ได้เข้าที่ประชุมกรรมการบริหารเลยเพราะนั้นก็ต้องแล้วแต่คุณประยุทธ์นะครับแล้วแต่คุณประยุทธ์ก็เอ่อ ก็ดีครับผมว่าคุณประยุทธ์เขาฟังเสียงหลายๆเสียงมันมีทั้งคัดค้านทั้งสนับสนุนแล้วก็จะไปปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยก็ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ดีอยู่แล้ว ก็ผมว่าให้คุณประยุทธ์ตัดสินใจดีกว่าเพราะเป็นร่างของคุณประยุทธ์นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ่อก็เท่าที่ฟังก็มีทั้งบางเรื่องก็ถูกคัดค้านบางเรื่องก็ได้การสนับสนุนนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราทำเพื่อที่จะให้แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แก้ไขปัญหาก็ให้แต่ละฝ่ายได้ช่วยกันพิจารณาช่วยกันดูแล้วก็ทำให้มันสามารถตอบสนองความถูกต้องความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุด
แต่ผมยืนยันว่าหลังจากที่ผมกลับมาแก้ไขแล้วเนี่ย ผมสามารถทำได้เพียงวันเดียว ผมก็เสร็จ แต่ผมก็ต้องฟังความคิดเห็นของสาธารณะ ตามที่กฎหมายตามที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้เช่นกัน ผมจะละเลย ความเป็นกฎหมายของรัฐธรรมนูญและละเลยความเป็นพรรคการเมืองของพรรคที่ผมสังกัดก็ไม่ได้เช่นกัน นี่ผมกราบเรียน ในเนื้อหาสาระซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบเอกสารดังกล่าวได้ผมผมนำเรียนแค่นี้ครับ
ในเรื่องกฎหมายก็จริงๆแล้วขณะนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้าย อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา จริงๆแล้วเนี่ยในที่ประเด็นที่พูดกันในสังคมเนี่ยฉบับหนึ่งก็ยังอยู่ในขั้นการนำเข้าสู่ครม.อีกฉบับหนึ่งก็ซึ่งพรรค ทางพรรครัฐบาลเขาก็กำลัง พิจารณาอยู่ก็เป็นกระบวนการทางด้านพรรคการเมืองนะครับอีกฉบับหนึ่งก็เป็นกระบวนการทางด้านกระทรวงกลาโหมที่กำลังนำเข้าสู่ครม.เพราะฉะนั้นมันยังไม่จบก็ต้องรอตอนสุดท้ายแล้วกันว่าตอนสุดท้ายมันจะออกมาอย่างไรครับพี่น้องสื่อมวลชนไม่ไม่ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ก็คงมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ
เพื่อไทยต้องกลับไปคุยกันเองก่อนไหมครับมันเหมือนกับไม่งั้นทางกองทัพเพราะว่าสับสนท่าทีเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้สมัยคุณสุทินอยู่ก็ผ่านมาทางสภากลาโหมเพราะว่าตอนนี้มาปรากฏเป็นข่าวแบบนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคเขาทางผมก็คงไม่ไม่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นผมผมก็คงดูแลเฉพาะในส่วนของกระทรวง
คนละร่าง
อืมในฐานะที่วันนี้มาเป็นรัฐมนตรีก็ถือว่าเข้ามาเป็นการเมืองครึ่งนึงด้วย ความจำเป็นที่การเมืองจะต้องเข้ามา แทรกแซงหรือเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการตั้งระดับนายพลจุดยืนของท่านตรงนี้ท่านมองยังไงฮะ
ถ้าถามจุดยืนของผมผมมองว่าตอนนี้คือเท่าที่สัมผัสตั้งแต่เป็นทหารจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยพบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากเกิดจากทัศนคติ ทัศนคติเกิดจากความเชื่อใจและความเชื่อมั่นครับแต่ก็ในฐานะที่เป็นทหารเก่าเนี่ยผมก็ยืนยันว่าขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในกองทัพเชื่อมั่นในทหารนะครับว่าเรายึดมั่นในระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่าง อย่าง เข้มข้นเลยนะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะในทหารยุคใหม่ๆเนี่ยก็คือเรายึดถือในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางทุกฝ่ายนะขอให้เชื่อมั่นในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ บางท่านบางกลุ่มบาง คนบางกลุ่มหรือว่าคนบางคนอะไรที่คิดในเรื่องนี้เพราะว่าเขาอาจจะขาดความเชื่อมั่นหรือขาดความเชื่อใจในกองทัพนะครับแต่ ในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมพูดคุยกับน้องๆตลอดผมมีความเชื่อมั่นในน้องๆเชื่อมั่นในกองทัพแล้วก็เชื่อใจด้วยว่ามันจะไม่มีเกิดขึ้นในยุคนี้แน่นอน
จริงๆไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนนะฮะแล้วก็กฎหมายเขียนยังไงระเบียบเขียนยังไงเนี่ยถ้าคุณทำด้วยเจตนาเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วเอาคนดีที่สุดมาทำเนี่ยผมไม่เคยเห็นปัญหาสักช่วงเลยบางช่วงนี่ยังขัดกับเจตนาของบางคนเลยแล้วแล้วคุณคุณไม่ใช่เป็นประธานาธิบดีที่เป็นจอมทัพนะครับ จอมทัพคือประมุขประเทศนะฮะในระบอบประธานาธิบดีก็เช่นประธานาธิบดีแต่ระบอบ
ใช่
กษัตริย์นะฮะหรือ constitutional monarchy คือ ประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย ก็คือ พระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆคุณไปปรับโครงสร้างเนี่ย แล้วเอามาแบบ เข้าครม.เนี่ยลดอันดับทุกอย่างหมดเลยนะครับ แล้วมันใช่เหรอฮะ
นั่นเลยครับ
ตรงนี้ผมคิดว่ากลับไปคิดใหม่ให้ดีนะฮะ คุณไม่เข้าใจระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นในเนื้อหาผมไม่ได้ไม่ได้พูดมั่วนะ
ค่ะ
มันมีการนำเสนอชัดเจน ในสภาในกรรมาธิการเนี่ย ก็ไปดูถ้อยคำนะฮะมันยกเลิกไอ้คณะอะไรเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ไปให้ทุกอย่างมันเป็นอำนาจครม.ก่อนให้ โปรดเกล้าเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ระบอบของของประเทศไทยนะครับแล้วก็ไม่ใช่อำนาจที่ถูกจัดวางไว้โดยรัฐธรรมนูญที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็พยายามไปโยงกรณีที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้โยงกันจังเลย นะฮะอันนั้นเขาประกาศกฎอัยการศึกในฐานะประธานาธิบดีซึ่งให้อำนาจตามกฎหมายไว้ แต่ที่เขาพลาดและตอนนี้กำลังจะถูกถอดถอนเนี่ย ก็คือว่า เขาไปใช้ผิดเจตนาหรือไม่นะครับเพราะว่าไปอ้างว่าฝ่ายค้านเนี่ยไปใกล้ชิดกับเกาหลีเหนืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ
อา ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งโอ้ก็สุดๆเหมือนกันถ้าพูดง่ายๆตามหลักกฎหมายและหลักรัฐธรรมนูญก็คือการใช้อำนาจโดยไม่ชอบในการประกาศกฎอัยการศึกทั้งๆที่ไม่ได้มีเหตุการณ์เข้าข่ายที่จะต้องใช้กฎอัยการศึกเราบางคนเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์ก็ไปโยงสิ่งเหล่านี้ใจเย็นๆดูข้อเท็จจริงให้ชัดนะครับอย่าพูดเดี๋ยวเสียคน
แล้วผมว่า
นะฮะ อนุทินท่านอนุทินหัวหน้าพรรคก็อยู่ในการเมืองมาพอสมควรตั้งแต่คุณพ่อมาเนี่ย เราก็เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วว่าเหตุของการรัฐประหารเนี่ยมันคืออะไรและผลของมันเนี่ย ไม่มีกฎหมายอะไรที่จะมารองรับหรือจะไปปกป้องป้องกันได้ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด
ใช่
ก็คือนักการเมืองอย่าทำชั่ว
ถูกต้อง
คือระบบวัฒนธรรมของการการเมืองหรืออะไรต่างๆนะครับที่ผ่านมายังไงก็แล้วแต่แต่กองทัพเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบนี้มันเป็นการทำลาย chain of command หรือสายบังคับบัญชาทำให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือกำลังพลเนี่ยต่อไปเนี่ย
วิ่งเข้าการเมืองหมด
วิ่งเข้าการเมืองผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะไม่มีความหมายเอาอย่างนี้ถามว่ามันเป็นมูลเชื้อถ้าเป็นรัฐบาลอื่นนะที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะคุณอภิรักษ์คุณวิโรจน์ครับแรงต่อต้านจะน้อยกว่านี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเงาทะมึนทะมึนเนี่ยที่อยู่หลังคุณแพทองธารต่างหากที่ผมคิดว่าคนเขาหวาดระแวงเพราะยุคในรัฐบาลคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีปี สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้า อย่างน้อยก็เกิดความมั่นใจของตัวเองก่อนในการกระชับคือทำให้กองทัพอ่อนแอก่อนเกิดสภาพความปั่นป่วนเป็นก๊กเป็นฝ่ายเนี่ยนะครับ divide and rule แบ่งแยกและปกครองเนี่ย ซึ่งเคยสำเร็จนะถ้าจำได้จนคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีปี สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเปลี่ยนมาทุกปีและบางท่านยังไม่เกษียณถูกผลักไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเอาญาติพี่น้องว่านเครือตัวเองมาลงตำแหน่งผบ.เหล่าทัพแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็นำไปสู่วิกฤตที่ทำให้กองทัพเกิดความรับไม่ได้เพราะว่าคนที่เข้ามามาเสียบหัวหรือกระทั่งประวัติการรับราชการเนี่ยไม่ได้เกี่ยวสัมพันธ์กับในหน่วยในพื้นที่อย่างเช่นการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มันเกิดวิกฤตไทยรักไทยต้องรับผิดชอบการเปลี่ยนหัวระดับแม่ทัพภาคที่สี่อย่างเงี้ยผมไม่บอกชื่อนะแต่ว่าถ้าคนไปศึกษาก็จะรู้ดีว่าเขาก็ไปแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับบิ๊กน้อย ก็บอกว่า จะไม่เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับในขณะที่นู่นฮะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดียืนอยู่ข้างหลัง ยิ้ม ผู้บัญชาการทหารบก ก็ยืนอยู่ข้างหลังยิ้ม นะฮะ สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้บัญชาการทหารบกนักข่าวก็จี้ไมค์ถามอ่ะจะยึดอำนาจไหมยึดอำนาจไหม พลเอกว่าไม่มีไม่มี สมัยพลเอกสนธิบุญยนกลินนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ท่านครับมีข่าวยึดอำนาจจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไม่มีไม่มีไม่มี รอบนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเช่นกัน นะครับ ก็คงเป็นคำตอบนะ ทักษิณก็ให้สัมภาษณ์ บอกว่าเชื่อว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยจะอยู่ครบวาระ และก็จะไม่เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น แต่ทักษิณพูดอันหนึ่งน่าสนใจมากบอกว่า รัฐประหารรูป รูปแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เป็นรัฐประหารเปลี่ยนรูปหรือรัฐประหารเงียบ นะคิดนะ คำพูดของเขาว่าเป็นรัฐประหารเงียบ นะครับแต่เขาก็บอกว่า อย่าเอาเสือมาคุยกับเขา นะ เพราะเขากลัว ในขณะที่ทักษิณก็จะนัดทำการประชุม พรรคเพื่อไทยอ้างว่าเป็นนักวิชากงวิชาการอะไรก็แล้วแต่ แต่ขณะเดียวกัน เขาก็ให้แกนนำเสื้อแดงสามคน ประกาศ ท้าดีเบต กับคุณสนธิลิ้มทองกุล ช่วงนี้ว่าง่ายๆกำลังเข้าสู่เดดโซน การเมืองเป็นที่รู้กัน หมอดู นักวิเคราะห์ พูดตรงกันฮะ เดดโซนจะจบละรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะจบละ หมอดูทั้งหมดนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดทำนายตรงกัน หนีลูกเดียวทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งลูก แล้วก็จะหนีทั้งตระกูลในรอบนี้ นะไม่รู้หมอดูจะทายถูกหรือเปล่านะ นะครับแต่ที่แน่ๆวันที่สิบแปด ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ปปช.ก็จะนำเรื่องของชั้นสิบสี่เข้าที่ประชุมใหญ่ ว่าจะออกหัวออกก้อยจะเอายังไงจะเอาผิดใครบ้าง ชี้มูล ใครผิดใครถูก ในขณะที่ม็อบของคุณสนธิลิ้มทองกุลก็นัดชุมนุมประท้วง ในวันที่สิบแปด ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเช่นกันโอ้โหฟลุกขนาดเลย นะครับ นั่นหมายความว่า เดดโซนกำลังเกิดขึ้น การโดมรันกำลังเกิดขึ้น นะครับ เหตุการณ์ ที่บอกว่าท้าดีเบตกันเนี่ย ที่ผ่านมาในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ก็ท้า ตอนนั้นก็ มี สามเกลอ นะเหวงโตจิลาการวีระมุสิกพงศ์ แล้วก็อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ก็นัด เพื่อที่จะดีเบต กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถ้าใครจำได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ดีเบตออกแล้วเป็นไงบ้างยิ่งหนักกว่าเดิม รอบนี้ เหมือนหนังม้วนเดิมวนมาที่เดิมแต่คนละฝ่าย นะครับ เอาละ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ฝั่งทักษิณก็สู้ ส่งไอ้สามเกลอมาสู้ แต่สามเกลอรอบนี้เป็นสามเกลอเสื้อแดงเปลี่ยนคนกันเอง เอามาเถียงที่ผ่านมาไปเถียงกับจตุพรก็เถียงไม่ชนะ พูดง่ายๆมาเถียงกันให้ดูอะ เถียงไม่ชนะ นะครับ และ แต่ละคนที่ผมก็เป็นนักพูดของฝั่งเสื้อแดงผมก็ดูแล้วถ้าไม่รอดไปคุยกับคุณสนธิก็ถ้าไม่รอด คุณสนธิคุณปานเทพเอาสองคนพอละไม่ต้องไปมากนะไปไม่รอด นะครับ สองต่อสาม สู้กันก็ไปไม่รอด นะครับตอนนี้เกมตอนนี้ฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงมันเข้าสู่เดดโซนแล้ว เดดโซนเรียบร้อยแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทุกคนว่ามันจะไปแบบไหนวะ แค่นั้นเอง จะขึ้นบกที่ไหนวะก็แค่นั้นเอง แต่ทักษิณรู้แล้ว มองออกแล้ว มันเกิดการรัฐประหารซ่อนรูป หรือรัฐประหารเงียบเกิดขึ้นแน่หรืออาจจะเป็นการรัฐประหารจริงๆก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ยืนยันฟันธง นะครับว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนนั้นชนะแน่นอน แต่ จะชนะอย่างไร รูปแบบไหนวันไหน โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมา มายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวน พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน